นี้ก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับอันนี้ ของคุณ อะไรนะส่งพอดีสั่ง การ์ดจอครับอันนี้การ์ดจอสั่งครับ เดี๋ยวทำการแกะกล่องนะครับนี่ Galax 2080 Ti นะครับสำหรับตัวนี้ สุดยอดเลยครับโอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับโอ้ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับได้ Galax 2080 Ti นะครับแกะกล่องเลย โอเค อันนี้อะไรอ๋ออันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษนะเศษไปทิ้งก่อน Galax 2080 Ti นะครับตัวนี้ผมสั่งมือ2มานะครับ ก็แกะยังไงเอ่ยนะครับแกะเลยครับ2080 Ti GeForce RTX นะครับ One Click OC ใช้โปรแกรมเสริมแอปเสริมนะครับ คลิกในโทรศัพท์มือถือได้11 GB นะครับ HDMI DP โอเคครับ Ray Tracing DDR6 DirectX 12 Ansel นะครับโอ้สุดยอดเลย โอ้สุดยอดครับนี่มีที่ติดด้วย One Click โอเคได้กล่องโอ้ยขาดกล่องขาดต้องระวังครับ กล่องบอบบางมากเลย โอ้ GeForce ATX นะครับ นี่โอ้โหนี่สุดยอดเลยครับ สาย Molex นะครับใช่ไหมสาย Molex จาก ตัวนี้จะเป็น6 8 พิน2ตัวนะครับนี่8 พิน1 2เส้นนะครับ2คู่ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับโอ้หนามากนะครับ ATX Galax ATX 2080 นะครับตัวนี้ ประกันน่าจะเหลืออยู่นะครับประกันน่าจะเหลืออยู่ประมาณ2ปี2ปีอยู่ยังใหม่อยู่นะครับ สภาพใหม่มากจริงๆเลยโอ้การ warranty 9วันนี้20วันที่20เดือน9ปี22ไม่ใช่สิ ปี22 3ปีประกัน3ปีนี่ก็ประมาณปี20อีก2ปีนะครับโอเคเหลี่ยมเหลี่ยมครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะไปทดสอบใช้งานดูนะครับว่าจะใช้งานเล่นเกมได้หรือเปล่านะครับสวยงามครับใหม่ยังใหม่เลยนะครับใช้งานแค่ปีเดียว Galax 2080 11 จิก นะครับ2080 Ti นะครับก็จะเป็น2080ธรรมดานะครับจะเป็น Galax เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น2080 SG แต่ว่าตัวใหม่จะเป็น Galax 2080 Ti นะครับก็ TISG นะครับก็จะมาใส่แทนตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวผมต้องการเปลี่ยนใส่ก่อนการใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้มันเรียบร้อย ทดสอบอันนี้ก็ซื้อมาก็ถือว่าแพงอยู่นะครับตัวนี้นะ ก็ระดับซื้อมาก็ประมาณนั่นแหละครับเกือบ 20,000 ครับ ก็ถือว่าแพงอยู่ครับอีกนิดเดียวก็ 20,000 แล้วตอนนี้นะครับ แต่ใหม่ตอนนี้มันก็อยู่คนเดียวนี้เขาแห่กันไปเล่นพวก 3080 กันหมด ก็เลยพวกนี้มันก็เลยตกนะ คนก็เลยจะทยอยปล่อยออกมา แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ คุณภาพมันก็ใช้ได้ดีนะครับพวกนี้ พวก 2080 Ti เนี่ยถือว่าดีนะครับ ใครที่มีไว้เนี่ยก็โอเคเลยเพราะว่าบางที 2080 ก็ 3080 ก็วิ่งใกล้เคียงกันนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าใกล้กัน แต่ว่าใครที่อยากได้รุ่นใหม่ก็หลัก หรือไม่ก็จะขายตัวเก่าออกนะครับ ขายตัวเก่าออกแล้วก็มาซื้อตัวใหม่นะครับ ซื้อพวก 3080 3070 3090 อย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่า ผมชอบตัว Galax นะครับ Galax มันถือว่าโอเคครับ คุณภาพดี ต้องการ supply ที่ 650 วัตต์ แต่ว่าผมกำลังสั่งมาอยู่ของยังไม่มาครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะใช้ 550 แทนไปก่อน 650 ผมสั่งไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี 8 pin นะครับ PCI ไฟเลี้ยงนะครับ 8 pin 2 จุดนะครับ ก็ทำการใส่เข้าไปเพราะว่า คนขายบอกพี่ถ่ายคลิปให้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปโกง <laughs> เดี๋ยวผมจะไปลักไก่ครับ ถ่ายคลิปไว้เลย เดี๋ยวมีปัญหาอะไรประมาณนี้ ก็โอเคไม่มีปัญหาครับผมคงไม่แอบเอา การ์ดตัวอื่นมาเปลี่ยนเราบอกว่าใช้ไม่ได้หรอกครับ เราผู้ซื้อก็อยากได้ของดีเหมือนกัน ครับ ผู้ขายก็ต้องการ ความต้องการเงินแหละพวกนี้ โอเคครับนี่ใส่ซอง ตัวนี้ก็ 550 วัตต์นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ test ก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วติดแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่า จะขึ้นหน้าจอหรือเปล่าครับขึ้นมาละ หน้าจอขึ้นมาแล้วครับ ASUS มาแล้วครับ ก็ทำการลง driver นะครับ ตอนนี้ผมก็ลง driver โอเคลงเรียบร้อยแล้ว driver เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็จะเป็น driver อัปเดตล่าสุดตัวนี้นะครับ อัปเดต driver ล่าสุดโอเคนะครับ เดี๋ยวทดสอบเกมก่อนเกม 4K ตัวนี้ CPU ผม CPU ต่ำอยู่นะครับ เพราะว่า CPU สั่งตัวใหม่มาอยู่แล้วมัน ของยังไม่มา CPU ผมยังไม่มานะ จะทดสอบ 4K Medium แต่ว่าพวก 2K พวก 144 นี่ไม่เลิกพูดเลยนะครับ พวก Ultra HD พวกFull HD พวก 1440 นี่ไม่ต้องมาพูดเลย ทดสอบก็ต้องทดสอบกันที่ 4K ขึ้นไปนะครับ 4K High ไหมได้ไหม 4K Ultra อย่างนี้นะครับ 4K Medium นี่ก็ยังต่ำอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังต่ำ ต้องพูดถึงระดับ 4K High 4K Ultra นะครับ ที่ 4K High นะครับอันนี้ Ultra เดี๋ยวเอา High ก่อน High End นะครับ 4K High End ตอนนี้ผมก็ปรับที่ 4K High นะครับ Apply 4K High ก่อนโอเค 4K High นี่โอ้โหเหมือนมันคล่องอยู่นะครับ 4K High เป็น High End นะครับ High End น่าจะโอเคอยู่ครับผ่าน High End น่าจะผ่านภาพละเอียดขึ้นนะครับ 4K High End นะครับผ่านอยู่ครับเร็วอยู่ครับโอเคเร็วอยู่ High End นี่มันโอเคอยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะลอง 4K Ultra ดูนะครับ อันนี้ High End High End เครื่องยนต์ติดแล้วยัง แล้วดูความไหลลื่นของเกมกันโอเคเพราะ CPU ผมต่ำ CPU ผมใช้ i3 i3 นี่ขับได้มันก็ถือว่ายังโอเคแล้วนะครับ นี่ทดสอบแบบ 4K High อยู่นะครับ High Custom นะครับก็คือ High บวกบวก Ultra นะครับ ก็คือเมฆก็จะปรับ Ultra ทั่วๆไปก็ปรับเป็น High นะครับ เพราะว่า CPU ต่ำผมทดสอบกับ i3 นะครับ ปรับ Ultra ไม่ได้ ปรับได้สุดสูงสุดก็ High นะครับตอนนี้ โอเคเราไม่เจอแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว ที่กระตุกนี่มัน CPU นะครับ กระตุกเพราะ CPU gear up Gear up แล้ว CPU ตัวนี้ i3 มันต่ำนะครับi3 มันต่ำนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อน ไม่ได้ใส่กับ i5 นะ จริงๆ ขั้นต่ำต้อง i5 นะครับอันนี้ผมดันเอามาลองกับ i3 เฉย เอาแบบทดสอบไปเฉยนะครับ ทดสอบกับ ATI 2080 กับ i3 เล่น 4K ในเมืองอะไรก็มาครบ มาครบพื้นฐานมาครบเลยนะครับ อันนี้เราทดสอบไปเฉย กับ i3 นะครับ
1,000. 400. 300. 200.
โอ้ มีบ้านมาขวางทาง
100. 60, 50, 40, 30, 20, retard.
มีบ้านมาขวางทางอยู่ สนามบินขอนแก่น บ้านขวางทาง ลงเร็วนิดนึงครับ